สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดแล้วก็ ญาติธรรมที่ฟังเราอยู่นะคะก็ กลับมาเจอกันวันศุกร์อีกแล้ววันนี้ไม่มีแดดเหมือนเดิมเลยค่ะที่โรมาเนียนะคะ ก็อากาศจะเป็น อึมครึมแบบเนี้ย คือมันมีแสงอะนะคะ ตื่นขึ้นมามันก็มีแสงแต่ว่า บรรยากาศเหมือนมันจะมี เหมือนบรรยากาศตอนฝน หยุดตกใหม่ๆอะค่ะแล้วก็จะมีแบบ เหมือนหมอกน่ะอยู่เต็มไปเลยคิดสภาพตอนที่ คิดสภาพเหมือนตอนที่เราอยู่บนบนเขา สูงๆอะค่ะที่เห็นมีหมอกลอยอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ละค่ะก็เลย ทำให้ <laughs> ดิฉันเองก็เหมือนจะรู้สึกไม่สบายเหมือนเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็ อากาศแถวยุโรปจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้ <laughs> มีแดดมีอะไรเหมือนบ้านเราที่แบบ อากาศมันดีอะค่ะบ้านเรามันมีแดดมี อุณหภูมิที่แบบ เหมือนกันเกือบจะทั้งปีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเกือบทั้งปีเลยมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยววันนี้จะมา เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนาะ วันนี้ก็จะมีเอ่อเรื่องของหลายๆท่านมาเล่าให้ฟังนะคะจะเป็นเรื่อง ของ พี่เขาเขียนมาเล่าเมื่อคืนเขาเขาผ่านเหตุการณ์แบบเลวร้ายไปได้หรือ เนี่ยเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยคุณนาฏเนี่ยไม่ ไม่น่าเชื่อหรือว่าแบบ เขาเชื่อมั่นว่าปู่ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่คนนี้เป็นครูเนาะยังสวดได้ไม่นานสักเท่าไหร่ วันก่อนไปอ่านข่าวนะคะ ไปเจอไวรัสลึกลับบอกว่าเอ้าสีฟ้ามาอย่างเนี่ย <laughs> ไอ้โควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ยก็ยังแบบ ยังไม่สามารถแบบแก้ปัญหาได้เลยเนี่ยเขาบอกว่ามีไวรัสลึกลับติดจากคนสู่คนได้อะไรเงี้ยค่ะที่โบลิเวียอเมริกาใต้นะคะดิฉันไปดูข่าวมา เขาบอกว่าตอนนี้มันตาย <laughs> ไม่ใช่มันตายสิคนตายไปแล้วสามคนจากโรคเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะมาจากหนูอาการมันจะคล้ายๆอีโบลาค่ะอีโบลาเนี่ยก็ เอ่อเป็นโรคที่เกิดหลายปีที่ผ่านมานะคะที่ที่แถวนู้นนะคะ แถวฝั่งพวก เอธิโอเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาเป็นกันปีนั้นนะเป็น จำไม่ได้อะที่ตายกันเยอะๆนะที่หมอแต่ละประเทศช่วยกันระดมไปช่วยเหลือเขานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าพาหะของมันเนี่ยคือคือตัวนำโรคนี่ก็คือหนูมาจากหนูเนาะ มันจะมีอาการแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าอาการเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นอาการเหมือนไข้ทั่วไปเลยเขาก็เลยไม่รู้ไม่วินิจฉัยไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรนึกว่าเป็นไข้ธรรมดามันจะมีอาการ ไข้สูง แล้วก็ปวดหัวเจ็บคอแล้วก็ ปวดหัวเจ็บคอแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อ เนี่ยดิฉันก็ <laughs> ไม่สบายเหมือนกันค่ะปวดหัวเหมือนกัน เนี่ยค่ะก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นเหมือน คือโรคที่มันเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเราจะ ยังไม่รู้อะเนาะพูดว่าเพราะเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไข้ธรรมดาเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหตุ อาการมันจะเหมือนไข้ธรรมดาทั่วๆไปอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละเขาบอกว่าแล้วทีเนี้ยเมื่อหายาไม่ทันนะคะดูไม่รู้ว่าจะเอาเอายาตัวไหนก็แบบรักษาไปปกติเนี่ย มีบุคลากรทางการแพทย์น่ะติดไปด้วยค่ะ น่าจะสองคน ติด ตอนแรกเป็นคนธรรมดาสองคนและน่าจะบุคลากรทางแพทย์อีกสองคนแต่ว่าเสียชีวิตไปสามอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ย เข้ามานั่นแล้วเขาก็เลยมารู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่โรค ไข้ธรรมดาเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดแล้วก็ ญาติธรรมที่ฟังเราอยู่นะคะก็ กลับมาเจอกันวันศุกร์อีกแล้ววันนี้ไม่มีแดดเหมือนเดิมเลยค่ะที่โรมาเนียนะคะ ก็อากาศจะเป็น อึมครึมแบบเนี้ย คือมันมีแสงอะนะคะ ตื่นขึ้นมามันก็มีแสงแต่ว่า บรรยากาศเหมือนมันจะมี เหมือนบรรยากาศตอนฝน หยุดตกใหม่ๆอะค่ะแล้วก็จะมีแบบ เหมือนหมอกน่ะอยู่เต็มไปเลยคิดสภาพตอนที่ คิดสภาพเหมือนตอนที่เราอยู่บนบนเขา สูงๆอะค่ะที่เห็นมีหมอกลอยอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ละค่ะก็เลย ทำให้ <laughs> ดิฉันเองก็เหมือนจะรู้สึกไม่สบายเหมือนเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็ อากาศแถวยุโรปจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้ <laughs> มีแดดมีอะไรเหมือนบ้านเราที่แบบ อากาศมันดีอะค่ะบ้านเรามันมีแดดมี อุณหภูมิที่แบบ เหมือนกันเกือบจะทั้งปีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเกือบทั้งปีเลยมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยววันนี้จะมา เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนาะ วันนี้ก็จะมีเอ่อเรื่องของหลายๆท่านมาเล่าให้ฟังนะคะจะเป็นเรื่อง ของ พี่เขาเขียนมาเล่าเมื่อคืนเขาเขาผ่านเหตุการณ์แบบเลวร้ายไปได้หรือ เนี่ยเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยคุณนาฏเนี่ยไม่ ไม่น่าเชื่อหรือว่าแบบ เขาเชื่อมั่นว่าปู่ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่คนนี้เป็นครูเนาะยังสวดได้ไม่นานสักเท่าไหร่ วันก่อนไปอ่านข่าวนะคะ ไปเจอไวรัสลึกลับบอกว่าเอ้าสีฟ้ามาอย่างเนี่ย <laughs> ไอ้โควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ยก็ยังแบบ ยังไม่สามารถแบบแก้ปัญหาได้เลยเนี่ยเขาบอกว่ามีไวรัสลึกลับติดจากคนสู่คนได้อะไรเงี้ยค่ะที่โบลิเวียอเมริกาใต้นะคะดิฉันไปดูข่าวมา เขาบอกว่าตอนนี้มันตาย <laughs> ไม่ใช่มันตายสิคนตายไปแล้วสามคนจากโรคเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะมาจากหนูอาการมันจะคล้ายๆอีโบลาค่ะอีโบลาเนี่ยก็ เอ่อเป็นโรคที่เกิดหลายปีที่ผ่านมานะคะที่ที่แถวนู้นนะคะ แถวฝั่งพวก เอธิโอเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาเป็นกันปีนั้นน่ะเป็น จำไม่ได้อะที่ตายกันเยอะๆน่ะที่หมอแต่ละประเทศช่วยกันระดมไปช่วยเหลือเขานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าพาหะของมันนี่คือคือตัวนำโรคนี่ก็คือหนูมาจากหนูเนาะ มันจะมีอาการแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าอาการเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นอาการเหมือนไข้ทั่วไปเลยเขาก็เลยไม่รู้ไม่วินิจฉัยไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรนึกว่าเป็นไข้ธรรมดามันจะมีอาการ ไข้สูง แล้วก็ปวดหัวเจ็บคอแล้วก็ ปวดหัวเจ็บคอแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อ เนี่ยดิฉันก็ <laughs> ไม่สบายเหมือนกันค่ะปวดหัวเหมือนกัน เนี่ยค่ะก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นเหมือน คือโรคที่มันเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเราจะ ยังไม่รู้อะเนาะพูดว่าเพราะเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไข้ธรรมดาเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาเหตุ อาการมันจะเหมือนไข้ธรรมดาทั่วๆไปอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละเขาบอกว่าแล้วทีเนี้ยเมื่อหายาไม่ทันนะคะดูไม่รู้ว่าจะเอาเอายาตัวไหนก็แบบรักษาไปปกติเนี่ย มีบุคลากรทางการแพทย์น่ะติดไปด้วยค่ะ น่าจะสองคน ติด ตอนแรกเป็นคนธรรมดาสองคนและน่าจะบุคลากรทางแพทย์อีกสองคนแต่ว่าเสียชีวิตไปสามอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ย เข้ามานั่นแล้วเขาก็เลยมารู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่โรค ไข้ธรรมดาเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคต่อค่ะและทีเนี้ยเขาก็เลยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แบบเป็นหลังจากที่วินิจฉัยได้แล้วเขาก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่แบบโรคธรรมดาทั่วไปเป็นไข้ธรรมดา หลังจากที่เขาหาอันนั้นเจอแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยวินิจฉัยต่อไปเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อมันติดจากคนสู่คนถ้าโรคอะไรที่มันติดจากคนสู่คนเนี่ยมันจะอันตรายมากเลยค่ะเพราะว่าคนเราน่ะเดินทางนะยุคปัจจุบันเนี้ยเดินทางไปรอบโลกเลย จากคนนั้นเป็นคนนี้เหมือนโควิดเนี่ยค่ะมันคนก็เนี่ยเกิดจากการเดินทางของคนมันก็เลยระบาดไปหมดเลยตอนแรกอ่ะ เหมือนโควิดเรายังคิดอยู่เลยนะว่าแบบ มันจะติดเยอะขนาดไหนเราบางทีตอนช่วงแรกๆที่มันยังไม่ค่อยมีข่าวยังค่อยไม่ค่อยมีคนติดเยอะเรายังคิดเลยว่าเฮ้ยที่นั่นจะติดหรือเปล่าวะเพราะมันไกลมากหรือว่าที่นี่จะติดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยแต่เมื่อแบบ นานๆไปเรารู้แล้วว่าโอ้ยโรคเนี้ย มันสามารถแบบ ไปได้ทุกที่เลยถ้าคนเดินทางไปอะไรเงี้ยถ้าคนเดินทางไปถึงเนี่ยโรคแบบที่ติดจากคนสู่คนเนี้ยจะจะอันตรายอะเนาะค่ะ โอเคต่อค่ะ ถ้าโรคอะไรก็ตามที่มันติดจากคนสู่คนได้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการแพร่แพร่ระบาดสูงมากเลยเพราะว่าคนเราทุกวันนี้เดินทางไปทั่วรอบโลกเลยนะคะเหมือนโควิดตอนแรกอะ ดิฉันยังคิดเองเลยว่าเฮ้ยประเทศนั้นไกลมันจะมีคนมันจะมีคนติดไหมว่าอะไรเงี้ยหรือประเทศนี้ไกลคนเชื้อโรคมันจะสามารถไปถึงได้ไหมที่ไหนได้ จากคนที่ใช้เครื่องบินร่วมกันจะแยกไปคนละประเทศก็ตามแต่เมื่อตอนที่นั่งอยู่ในเครื่องบินน่ะหายใจร่วมกันและเอาเชื้อเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แยกไปคนละประ ประเทศละคนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแพร่ขนาดเนี้ย เนี่ยค่ะเนี่ยเป็นโรคที่อุบัติใหม่เขาเรียกเขายังไม่มีชื่อให้มันนะคะเขาเรียกว่าโรคลึกลับจากติดจากคนสู่คนได้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นที่ถ้าติดแบบเนี้ย เขาคิดแล้วว่าโรคใหม่เนี่ยนักวิจัยเขาบอกว่าโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อมนุษยชาติก็คือคนเราเนี่ยค่ะต่อมนุษย์เนี่ยก็คือโรคเนี่ยจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ฆ่าคนไปที หลายๆโรคนะปีละหลาย ล้านคนอะไรก็ว่าไปเหมือนโควิดนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีผลกระทบโรคใหม่ๆที่เข้ามาเขาก็พยายามทำงานนะคะทำทำงานแล้วก็หาดูเชื้อไวรัสต่างๆว่าตัวไหนที่มันจะมีผลกระทบและสามารถแยกไปเป็น โรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ยที่ สามารถมีผลก่อต่อมนุษย์เราอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยดิฉันที่ดิฉันเล่าให้ฟังแล้วค่ะว่าโรคภัยใหม่ๆโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆมันเกิดขึ้นมาเยอะมากยิ่งเป็นโรคที่แบบ ที่เกิดแล้วแบบทำให้คนตายเยอะๆพร้อมกันเหมือนโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอนเนี้ย ในรอบร้อยปีเนี่ยเขาบอกว่าโรคที่มันโรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีหก ครั้งใหญ่ๆที่แบบ สามารถฆ่าคนได้เยอะนะก็จะมีโรคซาร์ปีนั้นนะคะที่ หลายปีแล้วนะโรคซาร์ที่ หายใจเนี่ยค่ะออกมาจากหายการหายใจนี่แหละที่ว่าเชื้อโรคอะค่ะแล้วก็โรคแอตแทกโรคเนี่ยก็มีโควิดแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่ผ่านมาที่เป็นข่าวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าโควิดเนี่ยมันเข้ามาใกล้เราเยอะเนาะเข้ามาใกล้เราเยอะคนบ้านเราก็เป็นแต่ว่าก็ยังถือว่าแบบมีบุญมากที่เป็นน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะคะเนี่ยแหละค่ะสวดมนต์ สวดมนต์ <laughs> สวดมนต์ไหว้พระให้เรามี บุญคุ้มครองเนาะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็น ความวุ่นวายก็มีความวุ่นวายจากคนที่ก่อเองก็มีความวุ่นวายจาก การ เอ่อแย่งชิงทรัพยากรกันก็มีระหว่างประเทศกับประเทศอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาทุกอย่างอะค่ะ หลวงตาท่านบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าโลกเรามันจะเปลี่ยนได้ดีขึ้นน่ะ จากตอนนี้ที่มันวุ่นวายจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นต้องเป็นพวก เปลี่ยนจากภัยธรรมชาติภัยพิบัติที่มันจะกวาดล้างสิ่งที่ไม่ดีนั้นออกไปแล้วก็เหมือนเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์เรานะคิดนะว่าเรานะแบบมีพลังเข้มแข็งมีพลัง มากกว่า ธรรมชาติแต่จริงๆแล้วเวลาธรรมชาติมากวาดทีนี้แบบ ถล่มทลายไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะเหมือนสึนามิเหมือนภูเขาไฟระเบิดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะจริงๆแล้วมนุษย์ตัวเล็กมากเลยค่ะถ้าเทียบกับสิ่งต่างๆที่เป็นที่เป็นภัยจากธรรมชาติเนาะ โอเคให้กำลังใจในการปฏิบัตินะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมี บุญดูแลคุ้มครองตัวเราเองเนาะ ตั้งแต่แบบเหมือนเราเริ่มรู้ตัวแล้วเหมือนเราเริ่มตื่นแล้วก็อย่า ไป เหมือนเดิมนะในการใช้ชีวิตแบบเดิมถ้าใครที่ปฏิบัติเพื่อ อยากมีความสุขอยากเห็นผลเนี่ย ปฏิบัติแบบจริงจังช่วงแรกหลังจากที่มันชินแล้วเนี่ยมันจะแบบไม่มีคำว่าขี้เกียจเบื่อหน่ายเลยค่ะมันก็ทำของมันไปเองเรื่อยๆอาจจะมากน้อย มากบ้างน้อยบ้างในแต่ละวันแต่มันก็จะทำทำไปเองจิตให้จิตมีที่เกาะนะคะไม่ให้จิตแบบมันล่องลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่องลอยฟุ้งไปกับเรื่อง เรื่องไร้สาระเรื่องจากที่หูตาจมูกกายใจเราเห็นเราสัมผัสอย่างเงี้ยมันจะล่องลอยไปกับสิ่งนั้นเรื่องทางโลกนะคะนี่แหละค่ะให้ใจมันให้จิตมันมีที่เกาะอยู่กับ พระพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะรู้สึกว่า ใครที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยรู้สึกเขาจะวุ่นวายจิตใจมากเลยหรือแต่แม้แต่ใครที่ปฏิบัติ ก็ ถ้าเบนไม่เป็นถ้าหรือว่าไม่พยายามเบนเลย เอาเอา เอาชนะใจตัวเองไม่ได้อะจมอยู่แต่กับสิ่งเดิมรู้ว่ามันแก้ไขไม่ได้รู้ว่ามัน รู้ว่ามัน แก้ไขไม่ได้รู้ว่ามัน ยังไงดีเนี่ย คือก็ไม่สามารถออกจากวังวนนั้นอะเอาเอาง่ายๆคือไม่สามารถเบนความรู้สึกตัวเองเบนความ เบนหนีกระแสที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะบอกว่าเอ้ยก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงสามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือ เราเบนไม่เป็นนะคะเอาง่ายๆเราพยายามแล้วแต่ว่าเราก็กลับมาที่เดิมคือบางทีเอาง่ายๆคือมันปลงยังไม่ได้นะคะถ้าสมมุติว่า เราตัดสินใจว่าเฮ้ยช่างมันเถอะว่ะคิดไปมันก็แก้ประโยชน์แก้ปัญหาไม่ได้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเราคิดแต่เรื่องเดิมๆทั้งวันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่า จะลองสักตั้งดูก็หันมาเบนหนีมันไม่มันไม่สงบหรอกแต่ว่าเราอยากแค่เบนหนีกระแสมันเฉยๆเมื่อทำไปนานๆมันถึงจะเริ่มดีขึ้นมันถึงจะจับอารมณ์เบาได้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครที่ทำได้จริงๆนะคะเขาจะรับกระแสคลื่นไม่ดี เขาจะรับกระแสคลื่นที่ไม่ดีเนี่ยไม่ได้เลยคือเขาจะไม่เข้าไปดู ดิฉันเนี่ยดูข่าวดูข่าวเป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ได้แต่ดิฉันอะไปอ่านได้แล้วก็ดูได้นิดหน่อยดูได้นิดหน่อยแล้วก็เปิดหนีหรือปิดอะไรเงี้ยหรือไปดูอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยดิฉันสังเกตนะคะเวลาดิฉันปฏิบัติไปเป็นระยะระยะนี้ก็ดิฉันจะสังเกตอารมณ์ อารมณ์ของตัวเองภาวะ ความ ภาวะการเปิดรับสื่อภาวะการเปิดรับคลื่นกระแสของเราจะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องตามดูนะคะ เนี่ยแหละมีน้องคนนึงบอกว่า พี่นาฏเนี่ยตั้งแต่ปฏิบัติจริงจังเลยนะคะแล้วก็ลองตามดูเนี่ย พิจารณาตามเนี่ยในแต่ละวันที่เราปฏิบัติเนี่ยหรือว่า ไปเดิน แผ่เมตตาภาวนาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ เหมือนจับคลื่นเอาง่ายๆเราก็จะแผ่ไปนิ่งๆแต่เราจะรู้ว่าเหมือนเราจับคลื่นว่าคลื่นที่เข้ามาเป็นคลื่นยังไงหรือว่า เราปฏิบัติจริงจังจริงจังไปแล้วเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกปัญญาเราเปลี่ยนไปยังไงเงี้ยน้องเขาบอกว่าเฮ้ยดีมากเลยพี่ตอนแรกเนี่ยเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเหมือนดิฉันนี่แหละและเขาก็คงไม่เชื่อดิฉันเหมือนกัน <laughs> เขาก็คงไม่เชื่อดิฉันเหมือนกันว่าเฮ้ยทำได้จริงเปล่าวะแบบมีปัญญาดีขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือใครที่คิดแบบเนี้ยเขาจะลองเขาจะลองดูแล้วเขาจะลองเข้าไปปฏิบัติจริงๆจังๆว่ามันจริงไหมจริงจังในที่นี้หมายถึงว่าความเพียรนะคะมันสม่ำเสมอไม่ใช่แบบหลายร้อยจบ พันจบหลายร้อยจบต่อต่อวันอะไรเงี้ย คือเขาจะปฏิบัติและสังเกตสังเกตสิ่งที่เข้ามาสังเกตสิ่งที่กระทบเนี่ยเขาเลยบอกว่า คือดิฉันคุยกับเขาอ่ะดิฉันรู้ว่าน้องคนนี้นะไม่เชื่อดิฉันก็รู้อยู่ว่าเขาไม่เชื่อแล้วก็ เขาน่ะอยากลองดูว่าจริงอย่างที่เราพูดไหมเมื่อเขาทำไปแล้วเนี่ยไม่ไม่หลายเดือนเนาะน้องก็ถือว่า มีความเพียรแล้วบอกดีจริงๆเลยพี่นาฏแบบไม่น่าเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันชีวิตมันดีขึ้นดีขึ้นน่ะ เขาเขาเล่าให้ดิฉันฟังอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่า มีอยู่ เอ่อ เรื่องหนึ่งที่เขาขอปู่ และทีเนี้ย เขาก็ส่งเมสเซจไปถาม คนคนหนึ่งว่าเขาอยากเรียนคอร์สเนี้ยในการในการใช้หาเงินนี่แหละค่ะอยากเรียนคอร์สเนี้ย แล้วจะเหมือนแบบรอเขาตอบกลับนะเหมือนเขาแบบไม่มั่นใจว่าคนคนนั้นจะตอบกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยวันนั้นนะเขาไป วัดสแกเขาก็เลย ใกล้จะถึงวัดแล้วน้องบอกก็เลยผู้หญิงคนนั้นก็เลยตอบกลับมาว่าโอเคเรารับคุณเข้าไปเรียนนะอะไรเงี้ยแต่ต้องไปเรียน นู่นเนี่ยที่เหนือนะคะไปเรียนที่เหนือ อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่า แล้วหลังจากนั้นมาเห็นอีกรอบนึง มาเห็น ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นลูกศิษย์หลวงตามา <laughs> เป็นลูกศิษย์หลวงตามาตอนที่แบบเหมือนไปกราบท่านอะไรเงี้ยที่เขาถ่ายรูปลงอะไรเงี้ยค่ะบอกพี่นาฏเนี่ยพี่นาฏคิดว่ามันเป็นกระแสเดียวกันไหมคะแบบเป็นเรื่องบังเอิญไหมแบบไม่รู้ว่าอืมมันก็ไม่น่าจะบังเอิญนะเพราะว่า จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเรื่องบังเอิญมันไม่มีในโลกนะเอาง่ายๆเหมือนดิฉันเหมือนหลายๆท่านที่ได้ไปอยู่ที่นั่นที่นี่ที่โน่นเหมือนดิฉันได้มาอยู่ที่นี่ดิฉันพิจารณาแล้วว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะใช่บังเอิญนะเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่โรมาเนียไม่เคยคิดอยากมาอยู่ประเทศนี้อะไรเงี้ยประเทศที่เหมือนประเทศที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่ออะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละแล้วหนูว่ามันบังเอิญไหมพี่หรือว่ายังไงหรือว่าปู่ช่วยเราจริงๆให้แบบมาเจอลูกหลานท่านและได้มาช่วยกัน ในการ หาอาชีพประกอบประกอบอาชีพหาหาเขาเรียกว่าอะไรคะหาสิ่งที่จะนำมาประกอบอาชีพเราให้มีเงินมีทองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าหนูถ้าหนูทำสิ่งนี้ได้นะพี่หนูก็จะออกไปอยู่บ้านแล้วก็ ทำงานที่บ้านผ่านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนหุ้นเป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะการ ทำงานเรื่องหุ้นผ่านคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแหละค่ะ นั่นแหละก็เลยบอกว่าเนี่ยดีใจด้วยนะ <laughs> แบบเหมือนแบบคลื่นเดียวกันดึงมาหากันทั้งที่แบบไม่รู้จักกันเลยนะคะไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นศิษย์ของท่านมาก่อนอะไรเงี้ยหลังจากที่เขาตอบรับแล้วถึงไปเจอรูปว่าอ๋อเป็นศิษย์หลวงตามะตัวเองก็มาสวดคาถาสายจักรพรรดิอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพิ่งมาเริ่มเนาะแล้วก็เหมือนคลื่นดีๆดึงเข้ามาในชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เหมือนจะบังเอิญเนาะการใช้ชีวิต ถ้าเรามาอยู่ในคลื่นเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เป็นเชื่อมโยงกันเนี่ยสิ่งที่เป็นคลื่นทางเดียวกันเนี่ยก็จะดึงกันมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละมาเล่าให้ฟังนะคะ มีคนถามหลวงตาเนาะวันนั้นไปฟังเขาบอกว่าเนี่ยท่านจะเร่งปฏิบัติเนี่ย <laughs> คือทำยังไง เร่งเร่งปฏิบัติเนี่ย ท่านบอกว่าก็ให้กินเดินนั่งนอน ค่ะกินเดินนั่งนอน จริงๆแล้วเราบางทีนะเหมือนดิฉันนะคะไม่ได้กำหนดเลยนะว่าวันหนึ่งดิฉันจะสวดกี่จบแต่ดิฉันตั้งนั่นแหละค่ะว่าจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ คือ หรือว่าเปิดตามไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สวดไป กลางคืนก็สวดสามสิบนาทีสี่สิบนาทีไปอะไรเงี้ยค่ะคือ คือเรา เราเน้นความเบาอะ <laughs> ไม่รู้สิ คือเวลาเราเวลาจิตเราน้อมไปสวดเองโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเนี่ยเรารู้สึกมันเบาค่ะมันไม่ได้แบบจดจ่อน่ะมันสวดเองของมันไป ถ้ามีงานอย่างอื่นเข้ามามันก็จะมันก็จะไม่สวดแล้วใช่ไหมคะเวลาถ้าต้องใช้ความคิดหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบที่มันดีดขึ้นมาแล้วมันจะไปของมันเองเนี่ยมันจะเกิดรู้สึกเบาๆโล่งๆมันมันไม่เหมือนมันใบ ไปแล้วค่ะมันไม่เหมือนการบังคับตัวเองน่ะมันเป็น มันเป็นอารมณ์แบบ ไม่เหมือนต้องแบบเฮ้ยไปนั่งสวดเฮ้ยแบบต้อง ต้องมีพิธีนะเอาง่ายๆต้องมีพิธีอันนี้มันจะได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วแต่มันดีดขึ้นมา ถ้ามันไม่ดีดขึ้นมามันทางไปทางโลกเยอะก็ไปเห็นอะไรก็พิจารณาอนุโมทนาบุญ อย่างเงี้ยมันจะวนอยู่ประมาณเนี้ยค่ะจะพยายามไม่ให้มันออกท่านบอกว่าให้หาหลักของจิตก็แบบนี้ละค่ะหลักของมันก็คือ เราดึงมันอยู่กับคำภาวนาพุทโธหรือว่าไตรสรณคมหรือว่า คาถาพระมหาจักรพรรดินี่แหละท่านบอกว่าแล้วแต่ว่าเราปรารถนาทางใด ถ้าเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ในการปรารถนาของเรานะคะบางทีว่า เหมือนเรารู้ว่าเราเอ้ยไม่อยากเกิดแล้วอะแต่ไม่เคยทำอะไรเลยอุ้ยเบื่อโลกนี้มากเลยเบื่อชีวิตณปัจจุบันเบื่อสังคมณปัจจุบันมากเลย ไม่อยากเกิดแล้วแต่ว่าเราไม่เคยทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็จะแค่บ่นใช่ไหมคะหรือว่าบางท่านก็จะ ดิฉันไปภาษาไหนแล้วเนี่ยหรือบางท่านก็จะ เบื่อชีวิตมากหาทางไม่ออกลาโลกดีกว่าว่าทำทำร้ายตัวเองทำ อัตวิบากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละฆ่าตัวตายอะไรอย่างประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือ <laughs> คือเนี่ยคือสู้กับโลกภายนอกไม่ได้และสู้กับจิตใจไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ถ้าคนที่บอกว่าเอ้ยไม่อยากเกิดแล้วเกิดความสังเวชในกายสังขารเกิดความ สงสารเห็นคนที่รักจากไปเกิดความไม่อยากเป็นแบบเนี้ยทุกภพทุกชาติเวียนไปเวียนมาแบบเนี้ยเนี่ยคือจะเริ่มมีจิตในการพับ ปฏิบัติเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพื่อเพียรว่าจะไม่อยากกลับมาเกิดอีกมันอาจจะไม่สำเร็จในชาตินี้นะคะแต่ว่า เมื่อเราทำไว้ทำบุญกุศลปฏิบัติ บันทึกไว้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไม่ชาติใดชาติหนึ่งถ้าเราไม่ลืมการปฏิบัติเนี่ยนะคะเราก็จะสำเร็จตามที่เรามุ่งหมาย แต่ว่าดิฉันนะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งถ้าจิตเราบันทึกอะไรลงไปย้ำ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 ทุกๆทุกวัน จนเราลาโลกไปเนี่ยจิตดวงนั้นน่ะ มันจะเป็นอ่าเขาจะเรียกว่าอะไร มันจะเป็นสิ่งที่ เก็บเก็บทุกๆอย่างนะเก็บทั้งเรื่องที่ดีไม่ดีสมมุติว่า แผ่นซีดีเอาง่ายๆแผ่นซีดีเวลาเราบันทึกอะไรลงไปมันก็จะอยู่ในแผ่นนั้นอ่ะเออสมมุติว่า ไปเกิดในภพภูมิอื่นความรู้เดิมที่เรามีอยู่แผ่นซีดีเนี่ยไปเกิดตามเรา สมมติว่าแผ่นซีดีเป็นเป็นจิตเรามันก็จะมีความรู้เดิมอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ที่ว่าเราดึงออกมาใช้ไหมหรือว่าเราจำได้ไหมในสิ่งที่เราเคยบันทึกไว้จริงๆแล้วมันอยู่ในตรงนั้น และดิฉันเชื่อว่ามันอาจจะสามารถดึงมาได้ถ้ามันมีสิ่งเชื่อมโยงเล็กๆแล้วทีเนี้ยเมื่อเราเชื่อมติดแล้วเนี่ยมันจะไหลมา ไหลมาแบบ เรื่อยๆมันเป็นความรู้ของตัวเองอะนะคะมันเป็นความรู้ที่อยู่ข้างในอะ มันไม่ใช่ที่จะสามารถ ลบลืมได้ง่าย อะไรเหมือนที่ท่านบอกละอะไรดีจิตมันก็บันทึกอะไรไม่ดีจิตมันก็บันทึกฉะนั้นท่านก็เลยอยากให้เราน่ะ เบนกระแสบันทึกแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อให้จิตดวงเนี้ย ที่อยู่กับกายสังขารเราเนี่ยมีแต่บุญกุศลมีแต่สิ่งที่ดีๆเวลาคิดถึง พูดถึงว่ามันจะมีสิ่งไม่ดีไหมมันก็มีแหละค่ะเราเกิดมาในสังคมเราเจอทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เราเริ่มโตขึ้นมานะเจอ ทั้งดีและไม่ดีนะในสิ่งในสังคมเนี่ยมันก็บันทึกเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกบันทึกจากการเห็นการดูการได้ยินอะไรประมาณนี้ค่ะ เลือกเอาเนาะค่ะว่าเราจะบันทึกแบบใดเนาะ มีหลวงตาบอกว่าเนี่ยวันนั้นไปฟังนะคะหลวงตาบอกว่าเนี่ย พวก บางดวงวิญญาณเนี่ยในในที่นี้ดิฉันคงคิดว่าน่าจะเป็นพวกเทพเทวดาจาตุมทั้งหลายที่เป็นอยู่ในชั้นต่างๆนะเขาท่านบอกว่าเขาอ่ะไม่ค่อยอยากมาเกิดหรอกเพราะว่าเขาน่ะรู้ว่า <laughs> โลกในยุคปัจจุบันมันเป็นยังไง จริงๆก็เป็นแบบนั้นจริงๆแหละค่ะเขามองเห็นเราอะเนาะค่ะนั่นแหละยิ่งระดับสูงก็มองเห็นระดับนี้ยิ่งเป็นระดับ สูงขึ้นไปมองเห็นทุกระดับเลยอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละมองเห็นทุกภูมิเลยอะไรเงี้ยค่ะ โลกปัจจุบันเราเป็นอย่างเงี้ยท่านบอกว่าเขาเนี่ย เขาไม่อยากเกิดแต่ว่าเขามาภาวนาอนุโมทนาสาธุบุญกับคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์ภาวนา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงกว่าจะถึงยุคพระศรีเขาถึงจะเริ่มแบบ